น้องวันใหม่หลังบอย ปกรณ์สารภาพเรื่องจริงก่อนพาเข้าบ้านฉัตรบริรักษ์สุดช้ำใจเมื่อ บอย ปกรณ์บอกน้องวันใหม่ว่าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของบ้านฉัตรบริรักษ์หลายคนคงทราบกันดีว่าน้องวันใหม่คือลูกบุญธรรมของคุณแม่งามทิพย์หรือที่รู้จักในนามของคุณแม่ของพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์และสองเฮียหน่องและพัดโดยบอยได้นำตัวน้องวันใหม่มาเลี้ยงเป็นน้องบุญธรรมจากมูลนิธิสถานสงเคราะห์ที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งพอวันใหม่อายุครบ6 ขวบเริ่มโตขึ้นทั้งหน้าตาและความสามารถก็เรียกได้ว่าทางบ้านก็ยังเห่อน้องคนเล็กอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่งานนี้หนุ่มบอยก็เจอหลายกระแสข่าวโจมตีว่าที่บอยรับวันใหม่เป็นน้องบุญธรรมน้องโตแล้วจะมีปัญหาถ้ารู้เรื่องว่าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆในสายเลือดโดยบอยกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเรารับเขามาเป็นน้องบุญธรรมเป็นบุตรบุญธรรมของแม่เราค่อยๆบอกเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเราไม่ได้ตั้งใจปิดเขาโตขึ้นมาเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วเราค่อยๆบอกเขาไปอาจจะอธิบายตามวัยที่เขาเข้าใจไปเรื่อยๆเราไม่เคยปิดเขาถ้าเขามาถามก็บอกทุกวันนี้เขาก็รู้ว่าเราก็จะคอยสอนว่าเขาโตมาด้วยความรักจากสองบ้านนะบ้านสถานสงเคราะห์และบ้านเราเราก็พยายามจะทำให้เขาสมบูรณ์ที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ